สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็จะมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ครูผู้สอนนะคะก็คือครูแป้งค่ะ ค่ะวันนี้เราจะอยู่ในบทที่หกนะคะ เรื่องกลอนกานท์จากบ้านไทย ส่วนชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สองนะคะ เราจะเรียนเรื่องอ่านเสริมเรื่องเรือนไทยอ่าเรือนไทยในแต่ละภาคเป็นยังไง เราไปฟังเนื้อหากันเลยค่ะ อ่านเสริมเรือนไทย เรือนไทยในแต่ละภูมิภาคมีลักษณะแตกต่างกัน แสดงออกถึงภูมิปัญญาของบรรพชนในการสร้างที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เหมาะสมกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และความเป็นอยู่ เรือนไทยที่มีหลายหลังจะมีชานและระเบียงเชื่อมตัวบ้านในแต่ละภาคมีลักษณะการสร้างแตกต่างกันดังนี้ เรือนไทยภาคเหนือ รูปทรงเป็นแบบศิลปะล้านนา หลังคาทรงหน้าจั่ว คล้ายเรือนไทยภาคกลาง แต่จะถ่างมากกว่า นิยมมีกาแล ติดที่ปลายยอดหลังคา ใต้ถุนตัวเรือนค่อนข้างต่ำ หน้าต่างบานเล็กและแคบ เรือนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงสร้างตัวเรือนใช้ไม้จริง หลังคามักไม่มีกันสาดยื่น นิยมสร้างยุ้งไว้ใกล้เรือน ใต้ถุนตัวเรือนจัดให้มีการใช้สอยมากที่สุด เรือนไทยภาคกลาง ลักษณะเป็นเรือนชั้นเดียว สร้างด้วยไม้ หลังคาเป็นทรงจั่วสูง มีกันสาดใต้ถุนยกพื้นสูง ฝาบ้านนิยมสร้างด้วยไม้สัก ซึ่งยกถอดประกอบได้ เรือนไทยภาคใต้ ชาวไทยมุสลิมได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากประเทศมาเลเซีย เรือนไทยที่สร้างมักจะเป็นเรือนแฝด หลังคาทรงสูง ราดชัน ชายคาคลุมถึงบันได นิยมใช้ฐานเสาทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ศิลาแลง หรือก่ออิฐฉาบปูนรองรับ ส่วนชาวไทยพุทธนิยมสร้างเรือนไทยแบบภาคกลาง เนื้อหาเกี่ยวกับเรือนไทยก็ได้จบลงแล้วนะคะ เราก็จะรู้ลักษณะของเรือนไทยทั้งสี่ภาคนะคะสำหรับเนื้อหาในชั่วโมงนี้นะคะ ที่ครูจะสั่งนะคะงาน ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาในหน้า ห้าสิบเอ็ด ในข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ โจทย์บอกว่าวาดรูปเรือนไทยประกอบบทร้อยกรองที่กำหนดให้ตามจินตนาการ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็นักเรียนก็ตอบว่าเรือนไทยของภาคอะไรนะคะทำงานมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เนื้อหาก็ได้จบลงเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ